ดูดิเหมือนตามวิ่งจับลูกหมาที่หลุดเข้ามาในสนามบอล <laughs> อันนี้จานฟุบไปแล้วจาน โอ้โหเมสซี่นี่ฮามากดูครับเมสซี่นี่โรนัลโดครับ โอ้โห หมดคำจะพูดครับ สวัสดีครับ ก็เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ eFootball 2022 ในวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา แต่ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าผลตอบรับออกไปในทางที่แย่มากๆเลยนะครับ อันนี้บอกกันตรงๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรตติ้งบนแอป Steam เอยเนี่ยที่น้อยเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ในเชิงลบจากรีวิวทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะ คนที่รอเกมนี้ในภาคนี้เนี่ยรอคอยมาถึง 2 ปีเต็มนะครับผมภาคก่อนก็เป็น PES 2021 Season Update ไปนะ ตัวเกมไม่ได้มีพัฒนาอะไรมากจากภาค 2020 นะครับ ความคาดหวังก็เลยสูง แต่ว่าสิ่งที่เห็นในวัน นี้นะฮะที่เกมออกมาเนี่ยมันตรงกันข้ามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอันนี้คือจากคอมเมนต์ที่ผมได้รวบรวมมานะ ไม่ใช่ความคิดเห็นของผมส่วนตัวคนเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ gameplay ที่เล่นยากขึ้นนะครับ บางคนก็บอกว่านี่ไปเอา ก๊อป gameplay ของฟีฟ่ามาหรือเปล่าครับบอลยากขึ้นจ่ายบอลยากขึ้นนะครับ ฟิสิกส์หรือว่ากายภาพของวัตถุของลูกฟุตบอลของนักเตะเอยเนี่ยมันไม่สมดุลนะครับ balance ต่างๆ มันไม่สมดุลนะครับ แล้วก็กราฟิกมี fail มี bug ให้เห็นเยอะนะฮะ มี funny moment มีอะไร เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูก่อนนะว่า funny moment เนี่ย fail fail ตลกขำๆเนี่ยเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะ เราไม่ได้เอามาแกงนะฮะเกมนี้นะครับผมก็รักเกมนี้เหมือนกันเล่นเกมนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะแต่ว่ามันคือข้อเท็จจริงนะครับที่ วันนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับในเกมนี้นะฮะหวังว่าผู้พัฒนาก็จะแก้ไขปรับปรุงในเวอร์ชันต่อๆไปแล้วกันนะครับผม หลังจากที่แฟนบอลทั่วโลกได้กระหน่ำ <laughs> จู่โจม ผู้พัฒนานะครับว่าทำไมทำออกมาแย่ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้วันนี้นะฮะล่าสุดนะครับโคนามิก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับว่าโคนามิมี feedback อะไรจากที่ ผู้เล่นได้กระหน่ำโจมตีไปในเชิงลบเนี่ยเขาจะมี commitment หรือมีอะไรที่จะแก้ไขให้พวกเราหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปดูว่าโคนามิมีความเคลื่อนไหวอะไรนะฮะ จะพาทุกคนมาดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก่อนในวันนี้นะครับผม ซึ่งไม่คิดไม่ฝันว่าพวกเราจะได้เห็น fail funny moment นะฮะ bug ต่างๆ ลักษณะแบบนี้ที่เมื่อก่อนนี้ชาว Winning เคยล้อเลียนเกมค่ายฟีฟ่าไว้นะครับ วันนี้มาเห็นกับในเกมนี้แล้วนะฮะมาดูกันนะครับว่าอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในภาคนี้ครับไปดูกัน <laughs> มาดูภาพนี้ก่อนเลยครับ ลาเฟลวาราน <laughs> ดูฮะทุกคน โอ้โห นี่คืออะไรครับนี่ นี่คืออะไรครับ โอ้ยแขนหัก <laughs> ดูดิ <laughs> เกมลื่นจริงๆลื่นจริงๆโอ้โหวิชานินจาเหินเวหา <laughs> นี่คืออะไรกรรมการนอนตายไปแล้วครับ <laughs> จาน อันนี้ตัวสำรอง warm up เหรอคืออะไร ลื่นปื๊ดครับวิชานินจาเหยียบยอดหญ้า <laughs> โอ้ยมีฝ่ามือทะลวงหน้าอกด้วย ดูครับปื๊ดโอ้โหนี่ใช้ผลอะไรครับเนี่ย ผลอะไรผลสายโลเกียปะ <laughs> ผลสายโลเกียทะลุล่างได้ด้วย โอ้ ต่อมา อะไรครับนี่จังหวะกระแทกนี่จังหวะเข้าบอลนี่แบบ กระแทกทีกระเด็นเป็น3 เมตรดูเลย ดูนะบี้ครับ <laughs> นี่เป็นวิชาเล่นกระดูกใช่ไหม ผิวไหวดังใส่น้ำ <laughs> รับไม่ได้จริง อันนี้ไม่ใช่เรื่อง The Walking Dead นะครับ <laughs> กองเชียร์เป็นซอมบี้ไปแล้ว โอ้โหดูแต่ละคน ดูหน้าแต่ละคนเดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยดิ โอ้โหหน้าเหมือนกันหมดเลยเนี่ย1 2หน้าเหมือนกันไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นคนดูนะแต่ว่าลิ้นเนี่ยดูปากเนี่ยนี่คือซอมบี้ชัดๆครับ คืออะไร คืออะไร คือต้องบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาแกงนะแต่ว่ามันคือข้อเท็จจริงมันคือความจริงนะฮะเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าคนมี feedback อะไรนะอย่างที่บอกวันนี้นะครับ ไปแล้วไปแล้วบอลอยู่นี่บอลอยู่นี่ไปไหนบอลอยู่นี่ครับบอลอยู่นี่คนเฮ้ยหาบอลไม่เจอ <laughs> หาบอลไม่เจอเฮ้ยกลัวบอลเหรอ เหมือนวิ่งตามจับลูกหมาในสนามบอล <laughs> เดี๋ยว ดูดิเหมือนตามวิ่งจับลูกหมาที่หลุดเข้ามาในสนามบอล <laughs> อันนี้จานฟุบไปแล้วจาน โอ้โหเมสซี่นี่ฮามากดูครับเมสซี่หมดเลยไอดอลเราครับ <laughs> เมสซี่ เดี๋ยวมีโดด้วยเดี๋ยวมีโดด้วยอันนี้เมสซี่นี่โรนัลโดครับ โอ้โห หมดคำจะพูดครับ ไอดอลของเรา โรนัลโด ปากนี่จีบเลย โอวารานนี่หนักเลย วารานคือหนักเลยครับทุกคน คือหนักมากอะวาราน แขนแทบหักแขนบิดแขนแบบ นี่กอดใครไม่รู้ครับเนี่ยช่องว่างเนี่ยดิบาร่า <laughs> แบวมากดิบาร่าแบวมาก นี่วิชานินจาทะลุทะลวงหัวใจครับเป็นสายโลเกียทะลุร่างได้แขนก็หักเป็นวิชายังยืดยังยืดยังยืด ลูฟี่ โอ้โรนัลโดทำอะไรครับนี่ เอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> นี่หัวอยู่ตรงนี้นะครับ หัวอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห เปเป้ใช่ไหมขมิบ <laughs> เปเป้ ผมว่าการปั้นโมเดลเขาโอเค แต่ว่าแค่ motion การเคลื่อนไหวของหน้าตามันอาจจะผิดเพี้ยนไปอ่ะ แบ๊วมาก ใครบอกทีว่าประตูหายไปไหนครับ ประตูไปดื่มน้ำหรือว่าไปเข้าห้องน้ำ <laughs> วิชาเปลี่ยนเส้นเอ็นวัดเส้าหลิน <laughs> แต่นี่คือภาพตัวอย่างจาก PS5 นะครับผมก็โอเคอยู่นะ คือถ้าจังหวะที่มันโอเคมันก็ดูดีนะฮะ เห็นไหม คือผมว่ารูปปั้นนะโอเค การปั้นหน้าการปั้นโมเดลโอเค แต่ว่าแค่ motion การเคลื่อนไหวอ่ะ เหมือนคนหน้าตาดีๆ แล้วไปแบบไปเวอร์อย่างเงี้ย แบบเนี้ยมันแบบมันก็ดูไม่ดีใช่ป่ะ เนี่ยการปั้นก็โอเคนะ อันนี้คือ <laughs> เอาหน้าแบ๊วของเมสซี่มานอนกว่า <laughs> ถ้าวิ่งแบบนารูโตะต้องมาครับ ไปดูครับ ไปแล้วถ้าวิ่งแบบนารูโตะ ดูอีกทีครับ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับผมจะไม่ให้ คนเล่นเขาให้เรตติ้งน้อยๆหรือว่าจะตำหนิก็ไม่แปลกนะครับผมมีบั๊กเยอะเหลือเกินนะครับ ถึงแม้ว่าจะบางคนอาจจะบอกว่าเป็นเวอร์ชัน demo alpha beta อะไรก็ตามแต่นะฮะก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ออกมาครั้งแรกเป็นแบบนี้มันก็ต้องได้ว่าได้ด่ากันเป็นเรื่องกันปกตินะครับผมหลังจากที่ แฟนบอล เกมนี้ทั่วโลกนะครับได้กระหน่ำนะฮะจู่โจม <laughs> ว่าทำไมทำออกมาแบบนี้นะฮะโคนามิก็มีการเคลื่อนไหวแล้ว ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมน้ำตาจะไหลเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรฮะอ่านไม่ออก <laughs> ภาษาญี่ปุ่นนะครับผมเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะแปลเป็นไทยให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าแปลว่าอะไรบ้างนะครับ เราได้รับความคิดเห็นและคำขอมากมายเกี่ยวกับความสมดุลของเกม เช่นความเร็วในการส่งและการป้องกันเนาะเรื่องของฟิสิกส์บอลเนี่ยกดส่งโอ้โหบอลโคตรช้ามากนะฮะกดแรงก็บอลออกไปนู่นนะแล้วออกข้างง่ายมากนะครับผมและการป้องกันก็กดยากนะฮะมีงานปัญหาเกี่ยวกับ demo scene นะฮะ cutscene ต่างๆนะครับผมที่มันมี bug ต่างๆนะครับผมเช่นที่เราได้เห็นกันไปตามตัวอย่างเมื่อกี้นี้ฮะการแสดงออกทางสีหน้าและการเคลื่อนไหวของผู้เล่นและพฤติกรรมของลูกบอลนะทีมงาน ฝ่ายผลิตได้ยืนยันด้วยว่า ได้ยืนยันแล้วว่าทราบแล้วนะครับทราบปัญหาเหล่านี้แล้วนั่นเองนะฮะ เราขออภัยอย่างจริงใจสำหรับความไม่สะดวกที่อาจไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังนะฮะเราจะให้ความสำคัญกับเนื้อหาที่คุณได้รับอย่างจริงจังและจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นงานนี้จะได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเราจะวางแผนที่ปรับปรุงคุณภาพและเพิ่มเนื้อหาตามลำดับนะครับตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะฮะเราจะจัดทำแบบสอบถามด้วยนะครับให้กับลูกค้าเพื่อรับความคิดเห็นเพิ่มเติมและเรากำลังเตรียมสำหรับการอัปเดตในเดือนตุลาคมนะตุลาคมนะเดือนหน้าก็จะมีการอัปเดตใหม่ด้วยสัปดาห์หน้าก็จะมีการแก้ไขใช่ไหมเนี่ยเขาบอกสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะฮะแล้วก็อัปเดตตุลาคมนั่นเองนะครับ เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุดนะฮะและหวังเป็นอย่างยิ่งสนับสนุนเราต่อไปในภาคนี้นั่นเองนะครับผมใครที่กำลังลังเลอยู่นะฮะว่าจะเปลี่ยนค่ายดีไหมลองให้โอกาสเขาสักหน่อยครับลองให้โอกาสสักหน่อยนะใจเย็นนะครับใจเย็นนะผมก็รักเกมนี้เล่นเกมนี้มาตั้งแต่ Goal Storm นะครับผมตั้งแต่1996 1997 เลยนะฮะทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่แล้วก็ส่วนตัวเล่นฟีฟ่าด้วยนะฮะในเรื่องของการบังคับโอเคยังพอทำใจได้นะครับว่า สมจริงมากขึ้นก็เล่นยากขึ้นนะฮะแต่ว่าหลายๆอย่างองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยมันก็ต้องตำหนิกันจริงๆนะครับหวังว่า เกมเป็น free to play แบบนี้เนี่ยอยากจะให้มีการพัฒนาต่อๆนะฮะทุกๆให้มีการพัฒนาถี่มากขึ้นนะครับไม่ต้องรอปีละครั้งปีละครั้งเหมือน ภาคก่อนๆนะครับผมโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้านะฮะก็จะมาแชร์ให้รับฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้แค่นี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ